ก็ช่วงที่อยู่ที่นู้นก็น่ากลัวพอสมควรเพราะว่าโอไมครอนแบบกําลังมาค่ะก็ตัวเลขสูงมากที่นู่นคือสองวันสุดท้ายก่อนที่เจนจะมาเมืองไทยอะค่ะคนติดวันละหนึ่งล้านคนแล้วแบบเจนน้องกับมิกก็คือต้องแบบระวังตัวเองมากๆอะค่ะมันใช้ชีวิตยังไงบ้างเพราะว่านี่เมืองไทยเราอยู่แต่บ้าจะไปที่นู่นก็หวาดระแวงเลยค่ะ้รงต้องดูยังไงโอ้โหเจนก็คือแบบ พยายามแบบก็คือถ้าน้องเขาจับหรืออะไรเราก็พยายามล้างมือให้เขาอะค่ะแล้วก็ใส่มาสก์ให้น้องประจำอันนี้คือทิปแรกใช่เป็นไงบ้างคะพี่เตรียมตัวยังไงปัญหา,าที่คิดมั้ยคือเราก็กลัวมากค่ะแล้วก็สองจิตสองใจว่าเอ๊จะยังไงดีแต่ด้วยความที่แบบเออเราอยากให้เขาแบบมีแบบเหมือนทริปของเขาเองแล้วเขาก็ยังไม่เคยได้ไปไหนเลยอะคะอ่ะก็ เต็มตัวอย่างดีที่สุดเห็นพานอนไปเที่ยวสนุกต่างๆดูเขาตื่นเต้นเขาชอบมากเ,าเป็นไงทีเดินแล้วโมเมตนต์อะไรก็เปิดอนเตาแบบเต็มที่เลยนะไปถึงก็คนแบบเยอะมากเยอะแบบเดินเบียดกันเลยอะค่ะก็เราก็ค่อนข้างตอนแรกก็กลัวสักพักก็กลัวตอนกลับก็ยังกลัวอยู่ค่ะก <laughs> ็ตรวจตรวจกันแบบวันเว้นวันเลยอะค่ะถ้าพ่อแม่บางคนก็จะกังวลเรื่องตอนแบบขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องก็กลัวเพราะว่า เพราะว่าเจนน่ะกลัวแบบน้องเอามาส์กลงนะคะซึ่งน้องก็เอามาส์กลงเราก็ต้องคอยแบบคอยดึงใส่ให้เขากคะ่ะเจนมีมนเรื่องอะไรไหมคะไม่มีเลยแต่เขาจะติดเจนมากเพราะว่าเหมือนกับแบบพอเขาจะนอนนะคะเขาก็าจะเป็นแบบแม่อุ้มแม่อุ้มให้แม่มาอุ้มอย่างเงี้ยค่ะแบบก่อนอก่อนจะบินอะไรอย่างเงี้ยมีอับกังวลไหมคะว่าแบบถ้าเกิดอยู่บนเครื่องบินแล้วจะยังไงจะมีมองแง่หรือเปล่ามีตื่นเต้นแต่ปรากฏว่าไม่มีเลยแล้วแบบราบรื่นตลอดทริป ลาบลื่นนี่คือแม่ไม่ได้นอนเลยนะเพราะจะต้องคอยแบบคอยดูแลเขาค่ะคุณพ่อนอนตลอดทริปมีสกิลไม่เอาแล้วค่ะช่วยกันหน่อยพัดกันหน่อยก็ลูกไม่เอาพ่อลูกก็ต้องแบบแม่กอดนอนอะไรอย่างเงี้ยยังไงอยากอันนี้คือเป็นทริปของเขาเองโดยเฉพาะเลยใช่ค่ะต้องเตรียมอะไรไว้ให้เขาว่าที่พาไปที่นู่นเก็เป็นทริปเด็กอ่ะส่วนสนุกวันเว้นวันวันนี้จะพาไปเล่นที่ไหนดีพาไปดูสัตว์พาไป คือหาไปแบบอะไรอย่างเงี้ยเยอะอะค่ะการที่ยวไปแตกต่างแบบ่อนนั้นที่เราเคยแบบว่าไปอเมริกามาอะไรอย่างเงี้ยเออต่างกันเลยเพราะตอนนั้นนี่แม่ช้อปปิ้งอ่ะอันนี้ไม่ได้ช้อปก็คือไม่เข้าไม่ได้เข้าร้านเลยแม่แบบแม่เบื่อเลยอ่ะแม่ต้องเอนเตอร์เทนลูกเป็นทริปของลูกจริงๆอะค่ะคือไปแค่สามคนค่ะโหดมากเป็นทริปลุยจริงๆอะค่ะ แต่มันได้เปรบการกลับมาไดดีใช่ใช่ก็ทําให้แบบทุกคนแบบระวังตัวเองมากขึ้นเปมนงนี้ก่อนเลยไหมเวลาไปไปทีก็จริงๆไม่นะคือด้วยความที่แบบว่าเราแบบระวังตัวกันเองแบบมากๆอะค่ะแต่แค่ว่าเวลาเห็นคนไม่ใส่มาสเราจะแบบทําตัวไม่ถูกอ่ะใช่เพราะแบบสองปีที่ผ่านมาคือเราจะเจอทุกคนใส่เงี้ยพอเราเจอคนไม่ใส่เราจะแบบถอยมานนึงเพราะแบบเอ๊ะยังไงดี ก็ก็เดินแบบหลีกไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าที่นู้นเขาเริ่มเบื่อกันด้วยเนาะใช่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ใส่ไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะมาถึงไทยแล้วว่าตรวจทีๆเลยนะโอ้โหถี่มากทั้งแบบอยู่ที่นู้นก็เช็คก่อนกลับก็เช็คกลับมาเช็คเช็คเช็ควันเว้นวันนะคะอย่างนี้ตรวจหนุ่มน้องตรวจด้วยยังไงตรวจแย่จมูกหรือน้ำลายน้องน้ำลายแย่ป่าต้องขอตีกลิ่นยังไงบ้างหรือมร้สึ น้องจนไม่กล้าลงคลิปเลยอ่ะ <c oughs> โอ้สงสารเรียกว่าถ้าตัดเรื่องแบบโลกอันนี้ไปก็จะเป็นคลิปที่แบบเ็สนุกใช่แต่ว่าตอนนี้คือเจนว่าเด็กทุกคนนะคะก็คือเราทุกคนต้องระวังตัวกันเองแล้วโดยเฉพาะเด็กยุคใหม่ด้วยอ่ะไม่ว่าจะไปเที่ยวไหนไม่ว่าจะเมืองไทยหรือแบบที่อื่นอ่ะเจนว่าทุกคนก็คือต้องระวังตัวเองเ่เรากลับมาเราจะคืนกราแสว่าเออครั้งนี้เราได้ประสบการณ์ยังไงบ้างหรือรูกเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างอะไรมา เขาโตขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะถือว่าเป็นคิปแรกของลูกเปิดประสบการณ์ใหม่เลยไปต่างประเทศใช่ประสบการณ์พ่อแม่ว่าใจว่าใจเลยพราพ่อแม่จะตายยังไงปีนี้จะมีคิปหน้าไมเพราะว่าปีนี้มันก็บอบบางไปแล้วเพปีละครั้งนีกว่ามันเหนื่อยอะคือเหนื่อยแม่ คือแบบจัดกระเป๋าด้วยเตรียมทุกอย่างแล้วแบบคือต้องดูแลเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบไม่ได้มีพี่เลี้ยงไม่ได้อะไรคือเพราะฉะนั้นทุกอย่างคือหน้าที่แม่คนเดียวทำคลิปคอนเทนต์ด้วย,วยใช่ไหนจะคอนเทนต์อีกเ,ออเห็นไหมต้องสวยอีกออกกําลังกายกันดิต้อออกกําลังกายกดูแลอันที่อีกอืออย่างนี้แสดงว่าลูกคนที่สองก็คือต้องพักยาวเลยเพราะว่าพักก่อนพักก่อนตอนที่ก็คือแบบโอ้ฉันใช่ค่ะจริงๆอยากมีค่ะ ยังอ่ะง่วงเลยพูดแล้วง่วงเลยวกาจะพักผ่อนไม่ดเลยมันเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆนะพี่คือการแบบดูแลเด็กคนหนึ่งมันมันใช้ energy เยอะมากอะค่ะแล้วเจนคือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะก่อนหน้านี้สองปีที่ยังไม่ได้ถ่ายละครก็คือแบบตื่นมาก็คือลูกแล้วก็สลับบปัามนมอย่างเงี้ยมันเลยแบบไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะเวลาของคุณแม่แบบไม่ได้มีแบบเป็นตั่ไม่มีเลย เวลาคุณแม่โดนลูกเอาไปหมดแล้วทุกอย่างเป็นของลูกนี่ทุกวันนี้งีบตอนกลางวันนะลูกก็จะแบบถือไมโครโฟนมาร้องเอลซ่าใส่หูอะคือแบบเจนไม่ได้มีเวลาเป็นแบบของตัวเองเลยอะคนก็มองว่าน้องก็โชคดีตรงที่ว่าสามารถทํากิจกรรมที่พ่อแม่ทาอยู่ได้เขาชอบมากออกกำลังกายแล้วคือเขาเป็นเด็กลุยมากค่ะแทบจะเป็นเด็กผู้ชายเลยแหละเป็นเด็กแบบเฮาเาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ต้องใส่แบบเป็นนะคะคือเหมือนกำลังกายใช่ส่วนนั้วมันมีผลไหมเจนว่าปลูกฝังนะมันเหมือนกับแบบ คือพ่อแม่ออกกังกายทุกวันไม่มีวันไหนไม่ออกวันพักก็คือแบบยืดยืดแต่ก็ยืดในห้องออกกังกายอยู่ดีค่ะเพราะฉะนั้นแบบพอเขาเข้าไปในห้องออกกังกายเขาจะรู้เลยว่าเขาต้องหยิบหยิบอุปกรณ์นี้แล้วก็เดี๋ยวต้องยกขึ้นเดี๋ยวเขาต้องย่อนะเดี๋ยวเขาต้องแบบเอาลูกบอลมาโยนคือเขาเป็นเด็กออกกังกายเลยค่ะอย่พอตอนนี้เขาโตขึ้นเจนต้องมังเลยว่าเดี๋ยวเขาจะเรียนแบบอะไรเพราะว่าอย่างถ่ายแบบไอ้ถ่ายรูปเขาก็เรียนแบบเรา่าลุหน้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ถึง้องรอบข้างเลยตอนนี้จะไม่มีสังคมเลยเพราะไม่ได้ออกไปหาใครเลย เพราะฉะนั้นแบบคือตอนนี้คือกลายเป็นแบบเหมือนโลกยุคใหม่อะคะที่เราไม่ค่อยได้เจอใครเด็กเเองก็ไม่ค่อยได้มีสังคมที่จะออกไปแบบว่าเจอเพื่อนๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเจนก็เลยยังไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องคงงวลมากนะค่ะเนว่าเข้าใจคุณนานาเข้าใจมากนันนามีสองด้วย อย่าง<ๆ>นี้คือกลับมาถ่ายละครเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยค่ะตอนนี้ก็ใกล้จบถ่ายอยู่นะคะแบบว่าเลี้ยงด้วยแล้วก็ทำง,งานด้วยแต่โชคดีที่เขาโตที่เขาโตหน่อย<ม>ใกล้จบยังไม่ถึงพึงเรืองเลย <laughs> เพราะ <laughs> ว่าเพราะว่าของด้วยความที่หนุ่มต้องการต้องไม่ถ่ายหนังด้วยเพราเรื่องว่าละครเราก็เป็นจานด่วนด้วยอจริงนะเจนว่าพอเป็นน้องด้วยทุกอย่างจานด่วนหมดเลยแต่ว่าละครก็มันจะใช้เวลามากกว่าหนังอะค่ะ เดนว่าหนังน้องน่าจะได้อ่อนก่อนเขาคุณเจยคุณเจยเข้าที่เข้าทางเดียวกับกลับมากองเข้าที่เข้าทางเดียวก็ยังไม่รอดเพื่อเซ็นนะคือบางบางอาทิตย์ก็ถ่ายบ้างอีกอาทิตย์บางทีก็ไม่ได้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคจะรอคุณน้องให้ไม่ก็แบบบางทีแบบเหมือนคนเป็นไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องหยุดไปอีกอาทิตย์หนึ่งใช่ใช่รู้เข้าใจน้อว่าเวลาแม่ไม่อยู่บ้านทั้งวันตอนนี้ยังเข้าใจ แต่เจนว่าหน้าถ้าอีกปีหนึ่งอ่ะอาจจะย,ยังไม่ค่อยเข้าใจตอนนี้เขาแบบเจนอ่ะเวลาไปไหนอ่ะเจนจะสมมติเจนมาทํางานเจนก็จะบอกเดี๋ยวมามีไปทํางานนะคะ<ส>เดี๋ยวมามีกลับมานะคะ<ส>หนูเป็นเด็กดีนะลูกโอเคโอเคบายบายกิน okay, ข okay, ้าวเยอะๆนะโอเคโอเคแต่คือเขาก็อาจจะยังไม่เข้าใจความมายแต่ถ้าไปนานแล้วแบบไม่ได้ส่งเขาเข,ข้านอนอ่ะสงสัยเขาอาจจะสงสัยมันทำให้ตรางเจนต้องมีกำหนดเลยว่าสามทุ่มฉันต้องถึงบ้านหรือสามทุ่มต้องส่งลูกเนนอนก็ไม่อะค่ะเจนถ้าเจนทำงานคือทำให้สุด สี่ทุ่มหรือห้าทุ่มเจนก็นต้องทําให้สุดอืมเพราะว่าเจนไม่อยากกังวลน่ะว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวงานแล้วแบบเจนมากําหนดว่าได้แค่ทุ่มหรือสามทุ่มไม่อยากกําหนดอย่างนั้นนะคะก็เลยคุณพ่อเหนื่อใช่สลับกันสลับกันท,ท,ที่ปู้บุญญาได้แบบว่าไปเจอตัวของผู้กรณีแล้วเนาะเจนจากที่ฟองร้องไปต่อนหน้านี้อะไรอย่างงเี้ตอนบุยญามาเล่ายังไงวก็เหมือนตอนนนั้เราอยู่ต่างประเทศคือจริงๆก็ก็คุยกันตลอดนะคะ คุยกันก่อนหน้าน,นี้ตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงไม่ได้เป็นประเด็นในชีวิตะอะเราแค่โอเคก็จัดจัดการไปตามตามเรื่องแล้วก็ตาม,ตามที่ตามที่เราต้องการอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่ได้มีอะไรจริงๆัญหาแท็กซี่ขาจับตัวได้แล้วอันลดลงเระก,การเข้ามาคองมนเลยไม่มีเลยขึ้นไปหมดเลยจริงๆมันเป็นคนกลุ่มเดียวกลุ่มเดิม,ดมกลุ่มเดิมกลุ่มเดียวที่เหมือนกับนานมาแล้วอะไรเงี้ยจริงๆชีวิตเจนไม่ได้มีอะไรให้แบบ่เจก็คอจะทราบ ทาบตัวหรือตแรกแล้วลว่าแบบน่าจะเป็นคุณมีอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าเจนไม่ได้สนใจไนงะแล้วอีกอย่างคือเหมือนกับตอนนั้นต้องมีลูกมีแบบเออต้องการให้เป็นประเด็นขึ้นมาหรือว่าเดี๋ยวจะหาว่าเจนแบบรังแกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนึกอ,ออกไหด้วยความที่เราทํางานในวงการโอเคเจนเข้าใจได้แต่แบบวันนี้มันเหมือนกับพอาเรามีลูกเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่สมควรหรือเปล่า เจนก็อยู่เฉยๆค่ะแต่เจนก็อยู่เฉยๆจริงๆสบายใจขึ้นเลยทุกเนแบบได้จับตัวขอมาเป็นเกิดที่ประยัดไปเหตุอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องใช่มากกว่าแต่ถามว่าเจนสบายใจหรืออะไรว่าเจนก็อืจริงๆมันเป็นเราต้องคุกมานานมากนะที่แบบว่าเราเจอเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเจนก็รู้สึกเหมือนได้ยกอะไรออกมาจากชีวิตนิดนึง ก็คือต่างคนต่างอยู่ดีกว่าอืมใช่เท่านั้นแหละนี้คือจบยังคะเจ๋ยคะบยังค่ะไม่เพราะจริงๆริงเรื่องพวกนี้ไม่ได้แบบเดือนสองเดือนจบไงคือแบบเวลาแบบทำอย่างเงี้ยมันต้องเป็นไปตามกระบวนการแล้วกระบวนการก็คือต้องเข้าคิวทุกอย่างอืมก่อนมันจะแบบหนึ่งคนแล้วก็ต้องแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไปหนึ่งไปสองอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาค่ะ เพราะว่าใช่เขาบอกพรุ่งมี้สิบคนแต่แต่ว่าถ้าเนคนอื่นๆที่จะต้องมาแบบนี้เป็นคนคุณปู่คุณย่าที่จะไปจัดการพิเศษไม่อยากไม่อยากเจอเองคือเจนบางทีเวลาเจนจะไปอย่างเงี้ยคือเราติดธุระเราติดถ่ายละครเราอะไรเงี้ยก็คือปุณยย่าก็คือต้องไปให้ไม่อย่างคิดว่าจะเป็นเป็นม้าคือเป็นผู้หญิงเขาบอกว่าด่าตามแต่แต่อะไรยังไงอ่ะมันในการเปนแบบผู้หญิงอะไร เจนก็เป็นผู้หญิงแล้วเราก็ต้องรู้ว่าเราทําอะไรอยู่มีหน้าที่อะไรคือถ้าชีวิตเราแบบโอเคอยู่แล้วเจนว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับชีวิตใครอ่ะคือแบบไม่ต้องตามกระแสอ่ะเราก็เป็นไปตามที่แบบเราต้องทําหน้าที่ของเราในแต่ละวันดีกว่าคือพี่เจนก็ยังมีเงินมากก็คือจะเอาเรื่องให้เป็นที่ถึงแม้จะมีไก่เกยียวก็คือจะทำให้กองไม่ยอมแน่นอนให้ตํารวจเป็นคนพิสูจน์เจนจะแบบเจนจะไม่ใช่คนที่แบบ ไม่ยอมหรือว่าไม่อะไรให้ตำรวจปฏิบัติตามหน้าที่ค่ะผิดว่าไปตามผิดกฎหมายมีอะไรเพื่อเอาแบบนั้นไ,ไม่รู้จะพูดอะไรคือคุณเอาจริงแม่ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะคือถ้าทําลูกก็คือแบบจบ<ม>อ่ะก็คือปุกป้องไปตามใช่ถูก